คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขที่ให้ไปเป็นการคำนวณตามสูตร ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีมิตรรักคอหวยทุกท่านนะคะ ในช่องแนนนี่จัดให้ค่ะ หวยไทย 2 ตัวตรงเม็ดเดียวนะคะ ของงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 เน้นให้วิ่งตัวนี้เลยนะคะ วิ่งรูดตัวเดียว เขียนตรงนี้นะ อ่ะ นี่นะคะ เน้นให้เลยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ 2882 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ 2662 ค่ะ สีแดงจะเป็นสีที่ให้เน้นซื้อนะคะ 2552 ค่ะ 2002 ค่ะ 2332 ค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะ 2992 ค่ะ มาดูแถวที่ 2 นะคะ ตัวรองค่ะ ให้ 2 คู่นะคะ คู่แรกค่ะ 2772 ค่ะ 2442 ค่ะ ให้ตัวกันอีก 2 ตัวนะคะ 2112 ค่ะ แล้วก็ 22 ค่ะ อันนี้ตัวรอง อันนี้กันไว้ จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะคะ แล้วก็สีแดงนี่คือตัวที่เราเน้น ตามนี้เลยค่ะ หวยไทย 2 ตัวตรงนะคะ เม็ดเดียวเลย ของวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะคะ อีกครั้งหนึ่ง ตัวเน้นนะคะก็คือสีแดงด้านบน ชอบตัวไหนซื้อตามได้เลยค่ะ เน้น 2882 2662 2552 2002 2332 แล้วก็ 2992 นะคะ ตัวรองก็จะมี 2772 2442 แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกันนะคะ 2112 แล้วก็ตัว 22 ไม่จำเป็นต้องซื้อตามทุกตัวนะคะ เราชอบตัวไหนเราก็ซื้อได้เลย เอาง่ายๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวรูดนั่นเอง รูด 2 นะคะ ชอบตัวไหนซื้อตามกันได้เลยนะคะ คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยทุกชนิด เนื่องจากหวยนั้นเป็นอบายมุขเป็นการพนันอย่างหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องของแนนนี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถูกหวยร่ำรวยทุกคนนะคะ บาย
ทุกคนเลยนะ ทุกหวยรับเงินทุกคน ทุกคน รัก FC ทุกคน ขอให้รวยรวย รวย